แล้วก็ เราดูที่ขวามือจะเลื่อนลงมาสุดเลย จะมีลูกซอน
มีลูกมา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 
เอ้ย
ทางไหน
ทางไปเซนทางไปเซน ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว
ตาย
เรียบร้อย ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว
ตาย
เรียบร้อย
สยามได้
4-5 คิวเลย
สยามได้
4-5 คิวเลย
โอ้ my god what the fuck สยามอัดคลิปเลย
สยามไม่ได้ถ่ายไม่ด้วยดิ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ เฮ้ย เข้าบ้าน
เรียบร้อยเป็นหนึ่ง
โอ้ where you die มาขยับรถมาขยับรถละมาขยับรถละ ใครก็ได้มาช่วยยิงรถหน่อยเร็ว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 
มา
อีกสี่นัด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 
ตาย มา
อีกสี่นัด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 
ตัดไปห้าแบบเอ้ยเอ้ยเหลือตัว
อุ้ย <laughs>
เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
นึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ตาย
สวยงาม
โอ้ย จัดหมดเลยอ่ะ
สวยสวย Good game good game
เป็นปืนไม่ทันเลยจุด44ยิงแม่งเลย
มาเอาปืนแล้วมาเอาปืนแล้วใครไม่มี